การแผ่เมตตานะคะให้กับตัวเองนะคะบางทีแล้วสำคัญกว่าการแผ่เมตตาให้กับคนอื่นซะอีกนะคะแต่ว่าพูดอย่างนี้มันดูเหมือนไม่ถูกหมดนะมันถูกแค่มุมหนึ่งนะคะเพราะการแผ่เมตตาให้กับตนเองจริงๆก็คือเหมือนกับเฮ้ยบางทีเราโกรธคนอื่นอยู่นะแล้วเราถูกสอนมาว่าเราให้ไปเฮ้ยอย่าไปโกรธเขาให้แผ่เมตตานะคะแต่เอาเข้าจริงทำได้ไหมไม่ได้นะคะอย่างของพี่มิ้นเนี่ยเฮ้ยยังไม่ได้อะเรายังไม่โอเคอะไม่อยากเห็นอะอย่างเงี้ยนะคะมันยังโกรธอยู่อะนะคะดังนั้นไม่ต้องแผ่ให้เขาแผ่ให้เราเนี่ยแหละแผ่ให้เราเนี่ยแหละให้มันปราศจากโทษของโทสะอย่าได้โกรธเขาเลยแบบนะช่วยเอาธรรมะที่ฟังมาทั้งหมดทั้งชีวิตอะช่วยมาทำให้มันบังเกิดเป็นธรรมะจริงๆหน่อยอะไรเงี้ยแบบนะขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอย่าโกรธใครเลย อย่าโกรธใครเลย อย่าโกรธนะอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยแผ่เมตตาให้กับตัวเองคุยกับตัวเองให้มันรู้เรื่องอะไรเงี้ยใจเย็นๆยิ่งพูดยิ่งใจร้อนเอาไปถูบ้านปะอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำอะไรก็ได้เนี่ยคือแผ่เมตตาให้กับตัวเองนะคะแล้วแผ่เมตตาให้กับตัวเองปุ๊บว่ามันจะไม่อยากมีกิเลสมันจะทุกข์ไงมันจะทรมานโอ้ยโกรธก็เกลียดแล้วตัวแดงไปหมดเลยอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมันทรมานอะแล้วไปไปมาๆเดี๋ยวคนโกรธมากคนเครียดมากก็เป็นมะเร็งอะนะคะเนี่ยเรารักตัวเองนะเราไม่อยาก ให้ตัวเองเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองแล้วพออย่างนี้บ่อยๆจิตพอมันได้ปรารถนาให้ตัวเองมีความสุข นะคะแล้วถ้าเกิดเราเป็นคนฝึกปฏิบัติด้วยนะเดี๋ยวธรรมะมันก็เข้ามาในใจตอนเราใจเย็นแล้วอะแบบเราเองอะเวลาที่เรามีกิเลสเราโกรธเราเกลียดใครเราด่าใครเราทำร้ายใครเงี้ยเพราะเราไม่เท่าทันกิเลสเขาคงเหมือนกันนั่นแหละแต่ถ้ายังคิดไม่ได้ <laughs> ก็ต้องคิดนะคะคิดแค่ตัวเองอย่าโกรธไม่ต้องเห็นหน้าไม่ต้องไปยุ่งอะไรเงี้ยเท่านั้นก็พอแล้วนะคะดังนั้นก่อนจะแผ่เมตตาให้ใครแผ่เมตตาให้กับตัวเองให้ลดโทษจากกิเลสที่มันบังเกิดขึ้นในใจให้ได้ซะก่อนค่ะ